สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้นะครับเป็นการรีวิวสินค้า กึ่งอเนกประสงค์และกึ่งเครื่องมือช่างเนาะ ประเด็นแรกนะครับ ชี้แจงก่อนว่า ของที่นำมาวันนี้นะครับ ไม่ได้มาเสนอขายไม่ได้มาแนะนำไม่ได้มาชี้นำว่าคุณต้องซื้อ ในการรีวิวของผมแต่ละครั้ง ผมจะซื้อสินค้าที่ผมใช้ แล้วก็เปิด นะครับ ดีไม่ดีผมก็จะพูดตามที่ผมเห็นนะครับ แล้วเรื่องการตัดสินใจซื้อเนี่ย คนที่จะซื้อต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับ ผมไม่ได้เชิญชวนไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ การซื้อเครื่องมือทุกอย่างมันต้องมีวันพังนะครับ เพราะฉะนั้นกรุณาทำความเข้าใจว่า ผมรีวิว เพราะผมซื้อมาแล้วผมเจอเช่นนี้ ผมก็รีวิวไปเช่นนี้นะครับ ขอยืนยันนะครับ สปอนเซอร์ไม่มีนะครับทำเองทุกอย่างนะครับ เพื่อแบ่งปันนะครับ เป็นการแบ่งปันสิ่งที่ผมเจอสิ่งที่ผมซื้อประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ มันอาจจะมีประโยชน์กับบางท่านที่ กำลังจะมองหาซื้ออยู่นะครับ เลยช่วยกันเป็นแนวทางนะครับ ผมเป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้มาโปรโมทให้ใครนะครับ เพราะฉะนั้นตัดสินใจกันเอาเองนะครับ อย่างที่บอกผมไม่ได้เชิญชวนนะฮะ ทุกอย่างนะครับ การรีวิวทำเพื่อการแบ่งปันนะครับ ส่วนการซื้อการตัดสินใจไปตัดสินใจเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อมาแล้วพัง ก็ไม่ต้องมาว่าผม เพราะผมใช้มันยังไม่พังนะครับ และอย่างหนึ่งต้องทำใจว่าของแต่ละอย่างที่ผมซื้อมา มันไม่ได้ราคาแพงอะไรมากมาย เฉลี่ยราคาต่อปี มันก็ถือว่าคุ้มถ้ามันพังนะครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ คือเหตุผลในการซื้อผมเนี่ยล้างเครื่องซักผ้า4เครื่อง ตั้งแต่4โมงเย็นมันไปเสร็จอีกทีตอน5ทุ่มกว่าๆนะครับ มันนานไปแล้วมันเหนื่อยนะครับ แล้วปัญหาที่เจอคือถังเนี่ยมันบาดมือ แล้วก็ไอ้ซอกตูดถังมันไม่เอี่ยม ล้างครั้งที่2ผมเลยตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับ ถามรู้จักยี่ห้อมันไหมไม่รู้จักเนี่ย zinsano ไม่เคยได้ยินเลยนะครับ ทำไมถึงซื้อมันเพราะพูดตรงๆเลยนะครับ ราคาตัวนี้เนี่ยทั้งหมดที่เห็นเนี่ย 2,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่ยี่ห้อดังๆ 3,000 4,000 บางตัว 7,500 นะครับ คือ 1 ยี่ห้อ 2 อยู่ที่แรงดันน้ำว่ากี่บาร์นะครับ ผมเลยดูราคาเป็นหลัก ตัวนี้ 2,000 กว่าบาท ตอนที่ผมไปซื้อนะ ผมซื้อที่โฮมโปรนะครับ ตัวนี้ 2,000 กว่าบาท คุณไปซื้อได้ราคาอื่นก็อย่าว่ากันนะ ผมซื้อได้ราคานี้นะครับ 2,000 กว่าบาทที่โฮมโปรผมซื้อปกติเขาให้แค่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือได้เฉพาะตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงกับอุปกรณ์ วันที่ผมไปซื้อเขาเป็นโปรโมชั่นเขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยในราคา 2,000 กว่าบาท ประกัน 1 ปี เฉลี่ยปีหนึ่ง ไม่กี่บาทนะครับ คิดเป็นรายวันเลยไม่กี่บาท ผมให้วันละ10 บาท ไม่เกินวันละ10 บาท ใช้ไปแล้วปีหนึ่งพัง มันก็ยังคุ้มอยู่นะครับ ดีกว่าเราไปเสียเวลาทำงานซ้ำซ้อนนะครับ คราวนี้มาดูกัน ว่า ที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับ ในรางตัวนี้มันก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ นะครับ ก็คือเป็นเครื่องกรอง เครื่องกรองน้ำไม่ใช่เว้ย เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงคือตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่า ตอนที่เปิดกล่องมาเขาจะไม่ได้ประกอบ เราต้องมาประกอบมือจับนะครับ ประกอบตัวคล้องสายประกอบล้อนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเขาเรียกอะไรตัวกรองน้ำเข้าไปนะครับ ก็จะเสร็จออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วภายในกล่องนะครับเขาจะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยก็จะเป็นสายนะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันยาว 5 เมตรนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งให้ 3 เมตรเลยไม่เอานะครับ เพราะว่า 3 เมตรมันสั้นไปนะ อันนี้ 5 เมตรกำลังดีนะครับ แล้วก็ ปืนนะครับ ปืนนะครับ เป็นปืนยาวนะครับ ยาวยาวมากเลยล่ะนะครับ ปืนตัวนี้นะครับก็จะสามารถปรับได้นะครับ จะมีเป็นแผ่นตะเกียบเขาเรียกอะไรแหนบอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับ ให้มันพุ่งให้มันบานได้นะครับ อันนี้ก็คือปืนยาวที่เขาแถมมาให้นะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษอีกตัวหนึ่ง เขาบอกว่ามันเป็นตัวสำหรับ ใส่ อะไรวะ <laughs> ใส่เพื่อนะครับ ใส่เหมือนกับใส่พวกน้ำยาหรือโฟมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือพูดง่ายๆคือผสมยาสระผมใส่ไปแล้วก็ฉีดเข้าไปที่รถยนต์อะไรก็ได้ มันก็จะทำให้เป็นฟองออกมานะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะครับ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ในนี้ก็จะมี ใบประกันนะครับ ใบประกันพอเราซื้อปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาจะบริการดีฮะเขียนใบประกันให้ตั้งแต่วันที่เราซื้อนะครับ พอเสียภายในช่วงปีก็ไปยื่นที่ศูนย์เขาได้เลยนะครับ ใบประกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวสำหรับเอา สายน้ำดีใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะถอดออกได้นะครับ สายน้ำดีร้อยเข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็บิดเกลียวมันก็จะตึงนะครับ หัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ มีไว้สำหรับ ใส่ด้านหลังเครื่องตรงนี้นะครับ ดึงมันออกแล้วก็กดลงไปแล้วก็ปล่อย มันก็จะล็อกแน่นนะครับ เวลาเลิกใช้งานก็คือถอดออก ได้ง่ายได้ สายปลายสายอีกด้านหนึ่งก็จะไปเสียบกับก๊อกน้ำนะครับ ก็แค่มีแค่นี้แหละนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่แถมมาก็คือกล่องตัวนี้นะครับ เป็นพิเศษ มันคือปืนสั้นนะฮะ แถมปืนสั้นให้อีกหนึ่งตัว เนี่ยแหละ ที่ผมซื้อมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเพราะมันแถมปืนสั้น การล้างเครื่องซักผ้าปืนยาวมันเข้าไม่ได้ ปืนยาวสำหรับล้างพื้นล้างรถยนต์อะไรเงี้ยโอเค เครื่องซักผ้าต้องเป็นปืนสั้น ล้างเครื่องซักผ้าล้างแอร์นะครับ สมควรจะใช้ปืนสั้น เนี่ยปืนสั้นก็จะปรับหัวปรับได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็คุ้มไหมใช่ไหม สำหรับผมมันคุ้มแต่ตัวนี้เพิ่งได้มาเดือนกว่าๆแล้วใช้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับยังไม่ได้ใช้อะไรบ่อยนะครับก็เลยไม่การันตีว่า ดีหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยที่ใช้ไป1ครั้งมันแรงดีเอี่ยมดีฉีดคราบน้ำคราบอะไรเงี้ยออกหมดเลยแต่มันจะมีคราบแบบบางๆเหมือนคราบเมือกต้องเอาผ้าเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับมันก็ช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับ วิธีการประกอบสมมุติเอาเป็นว่าเราจะใช้ปืนสั้นก็แล้วกันปืนยาวเก็บก่อนเนาะ เราจะใช้ปืนสั้นนะครับเราก็แค่ เอาสายด้านหนึ่งนะครับเสียบไปที่ตูดนะฮะอย่างนี้นะครับ แล้วสายอีกด้านหนึ่งนะฮะเสียบเข้าไปที่ด้านหน้าเครื่อง ตรงนี้นะครับ เลื่อนตุ่มไปนะครับกด เสียบปลั๊กไฟเข้ากับไฟบ้านนะครับเสียบสายน้ำดีเข้าด้านหลังเครื่องแล้วก็เปิด สวิตช์ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องมันดูดน้ำให้เต็มแป๊บหนึ่งแล้วก็ กดฉีดนะครับก็คือใช้ได้เลยปกตินะครับ เนี่ยขั้นตอนคือมันใช้งานง่ายแค่นี้เองนะครับใช้ง่าย ก็ อันนี้มารีวิวให้ดูว่าสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเรา ลองไป ดูวิธีการใช้งานแล้วก็ดูการ เขาเรียกอะไรการใช้งานก็แล้วกันนะครับเชิญเลยครับผมไปดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกัน ครับผมวันนี้ก็ได้เครื่องมาวันแรกนะครับลองประเดิมนะครับลองล้างเครื่องซักผ้านะฮะทั้งหมด4เครื่องนะครับผม โดยใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับก็ ลองดูแล้วฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับวิธีการใช้งานก็คือเสียบปลั๊กไฟบ้านนะฮะ1จุดอีกจุดหนึ่งก็คือต่อเข้ากับสายน้ำดีนะครับเข้ากับหลังเครื่องนะฮะ ใช้ง่ายๆนะครับ ความแรงของน้ำก็เดี๋ยวไปดูกันฮะดูพร้อมกันว่าแต่ผมว่ามันแรงใช้ได้ดี นะครับ fa1001 นะครับ อันนี้ก็ใช้ล้างถังซักนะครับ ลองดูก่อนนะครับ นะฮะ กระจายครับผมก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ใช้งานได้ดี ปัญหาต่อไปก็คือ มันจะอยู่ได้นานหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับแต่เขารับประกัน1ปีนะ ภายใน1ปีก็คือดูแลให้อะไรให้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่การันตีนะฮะว่าดีแต่ตอนเนี้ยมันใช้ดี แต่จะอยู่นานหรือเปล่าอันนั้นไม่การันตีนะฮะ ต้องไปตัดสินใจเอาเองนะครับผม Zinsano นะฮะ FA1001 นะครับ 2,000 ต้นๆ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราดูกันแล้วเรียบร้อยว่า มันใช้งานยังไงประมาณไหนนะครับ ยี่ห้อนี้อย่างที่ผมบอก Zinsano ผมไม่รู้จักเลยไม่เคยได้ยินนะครับ แต่พอดีเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแปะไว้นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย มันเขียนว่าเวลโป นะครับ เขียนว่า www.welpothai.com เวลโปเนี่ย ตอนที่ผมเป็นช่างเหล็กหัดทำเหล็กใหม่ๆนะครับ ตู้เชื่อมยี่ห้อเวลโปราคาแพงมาก แล้วทนมากๆนะครับเวลโปตัวเนี้ย ผมเคยใช้อยู่พักหนึ่งมันมีอายุประมาณ7 ปี 7 ปีนะฮะถึงจะพังแล้วพังไม่ได้พังเพราะมันไหม้พังเพราะตามเวลาคือยกกระแทกมากแล้วมากมันถึงพังนะครับยี่ห้อเวลโปนะตู้เชื่อมนะมันติดอยู่บนฝากล่องนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันบริษัทเดียวกันไหม ถ้ามันบริษัทเดียวกันก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมเห็นมันแปะอยู่นี่นะสติกเกอร์นี่นะแค่นี้เองนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือลืมบอกไปว่าตัวนี้มัน เป็นชื่อ ยี่ห้อ Zinsano รุ่น fa1001 นะครับ100 บาร์นะครับ เขาเขียนว่าประมาณนี้นะ คร่าวๆที่อ่านนะ เขาบอกว่าทำความสะอาดล้างรถล้างอะไรเงี้ยได้หมดรับประกัน1 ปีนะครับจากกล่องเขา ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ เอาเป็นอันว่า ผมรีวิววันนี้ ใครถูกใจนะครับไปเลือกซื้อเลือกหาเอานะครับ แต่ก่อนจะซื้อก็ใช้ดุลพินิจของตัวเองตัดสินใจนะครับเพราะผมไม่ได้การันตีผมก็เป็นคนที่ซื้อมาใช้ตัดสินใจเองนะครับแล้วอย่างที่บอกนะครับใคร ถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่กดมาให้ มันทำให้เรามีกำลังใจทำหลายๆคลิปต่อไปนะครับการทำคลิป บางครั้งมันสร้างความสุขให้กับผู้ที่ชื่นชอบในการดูช่องผม อันนี้ผมดีใจมากแต่บางท่านที่ดูแล้วไม่ถูกใจ ผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพราะบางครั้งจะทำให้ถูกใจคนทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับ ยังไงช่องผมเน้นทำเพื่อความบันเทิงความสบายใจนะครับแล้วอย่างที่บอกผมไร้สาระไปเรื่อย ผมเล่นอะไรผมก็จะมาให้ดูทุกอย่างนะครับอย่างที่บอกนะฮะ sanim nouw Channel นะครับ ยินดีทำให้ทุกท่านสบายใจนะครับผมสวัสดีครับผม